สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาเซตตัว C C Link IE Field กันนะครับ มาทำ config นี้นะครับ ผมก็จะเซต config ตามนี้นะครับ ตามนี้เลยก็คือตัว ซี พี ยู Master นะครับลิงก์มาหาตัวรีโมทที่เป็น Safety นะครับ แล้วก็รีโมทที่เป็น ไอ โอ ธรรมดานะครับอันนี้ ก็ ถ้าดูจากรูปนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Safety ที่เป็นรีโมทก็คือจ่ายไฟ P ยี่สิบสี่ N ยี่สิบสี่ เข้านี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมี P ยี่สิบสี่ V กับ ยี่สิบสี่ G นะครับ ก็คือ P ยี่สิบสี่ V ก็เอาไฟบวกเข้านะครับ ยี่สิบสี่ G ก็ไฟลบเข้า ส่วนตัวนี้มันจะมีคอมบวก คอมบวกสองอัน แล้วก็ เอ็น ซี แล้วคอมลบนะครับ ตัวนี้คือไฟที่จ่ายออกมานะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไฟไปจ่ายให้มันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ห้ามเอาไฟจ่ายนะครับ มันเป็นไฟที่จ่ายออกมาให้เรานะครับสำหรับเราจะเอาไฟบวกไปต่อกับอุปกรณ์ที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ไฟลบก็เอาจากคอมลบได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับห้ามจ่ายไฟเข้านะส่วนตัวนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ตัวนี้จะมี ยี่สิบสี่ โวลต์ กับ ยี่สิบสี่ G นะครับ ก็ต่อไฟ P ยี่สิบสี่ N ยี่สิบสี่ เข้านะครับ นะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนสำคัญคือตรงนี้คอมห้ามเอาไฟเข้านะครับ ตัวนี้มันเป็นไฟที่จ่ายออกมานะครับ ตัวนี้ แล้วก็ station ก็เซตตัวนี้ให้เป็นศูนย์อันนี้ให้เป็นหนึ่งนะครับ ข้างบนเป็นศูนย์ก็คือศูนย์คูณสิบก็ได้ศูนย์ครับ ถ้าเกินสิบค่อยค่อยเซตให้มันเป็นหนึ่งนะครับ สิบคูณหนึ่งก็ได้สิบนะครับ ถ้าเกินสิบแต่ตอนนี้เราเป็น station หนึ่งแล้วก็ตั้งหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับนี่ นะครับ อ่าผมก็จะเซตตามนี้นะครับ เราก็เลือกคนนี้ให้เป็น master นะครับ แล้วก็ master ตัวนี้สังเกต station จะเป็นศูนย์อัตโนมัติ แล้วก็ network เป็นอะไรก็ได้นะครับตัวนี้ผมตั้งเป็น default เลย network หนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ basic setting นะครับตัวนี้ แล้วคลิกตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เรา กด detect now ก็ได้นะครับ detect now นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ set config มันจะไม่เจอนะครับ เรายังไม่ได้ config มันนะครับนี่ครั้งแรกจะไม่เจอเราก็ต้อง search เข้าไปนะครับ search ผมจะทำให้ดูนะครับ search ก่อนไฟล์นะครับ แล้วก็พิมพ์ลงไปเลยนะครับ เอ็น แซด สอง จี เอฟ นะครับ เอ็น แซด สอง จี เอฟ เอส เอส สอง นะครับขีดสามสอง ดี ลากมาวางครับ อ่า station ตัวนี้ต้องตรงนะครับตัวนี้ station หนึ่งนะครับ ต้องตรงกันนะครับ กับที่เราเซตไว้นะครับ กับที่เราเซตไว้ตรงนี้นะครับต้องตรงกันนะครับเนี่ยต้องตรงกัน แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็ เอ็น แซด สอง แล้วก็ อี เอ็กซ์ เอส เอส สอง นะครับ อี เอ็กซ์ เอส เอส สอง แล้วขีดแปด ที อี นะครับ ตัวต่อไปคือตัวนี้ นะครับนี่ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่า R X R Y มันจะ default มาให้นะครับ ก็คือเป็น แปดสิบ point นะครับ แล้วก็ สิบหก point ให้เซตตามนี้เลยนะครับ R X R Y แล้วก็ R W W R W R W R นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราแก้ได้นะครับ start กับ end เนี่ย ตัวนี้สมมติผมจะใช้เป็น หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย อ่าเดี๋ยวนะ yes ไปตรงนี้ก็จะเป็น มันต้องทำให้ได้เป็น สิบ แปดสิบ point นะครับ ผมแก้ตรงนี้ผมแก้เป็นหนึ่งร้อย อ่านะครับแก้ตามนี้นะครับ เราเปลี่ยนได้นะครับ อะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนได้ เสร็จแล้วก็ กด close with the reflect reflecting the setting ครับ มันจะเซฟด้วยนะครับ จะบันทึกค่าครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำ refresh setting ตรงนี้นะครับ refresh setting ตัวนี้มันก็จะเป็นการ map I O ระหว่าง โมดูล safety ไปกับ PLC จริงนะ ซี พี ยู นะครับ ตัว ซี พี ยู นะครับ map กัน R X R Y เมื่อกี้เราใช้ หนึ่งร้อย นะครับ ให้ตรงกันนะครับ เมื่อกี้เราเซตหนึ่งร้อย ก็จะเป็น ซี เอฟ นะครับ Y ก็หนึ่งร้อย R W ศูนย์นะครับ หนึ่งร้อย เอ้ยเมื่อกี้เราใช้ ไม่ใช่ศูนย์นะเราใช้หนึ่งร้อยเหมือนกัน หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับ แค่สิบหก point นะครับนี่ X ตัวนี้ อันนี้ใช้ X ใช้ Y นะครับ ใช้ W ใช้ W ใช้ W ก็ได้นะครับ แล้วก็ X ผมก็จะใช้ที่ X อ่าผมเริ่ม X หนึ่งร้อยเลยกันนะครับ ฝั่ง พี แอล ซี นะครับตัวนี้ฝั่ง พี แอล ซี อันนี้ Y ก็ Y หนึ่งร้อย แล้วก็ W เริ่มที่ศูนย์แล้วกันเพราะ W ไม่ได้ใช้ อันนี้ศูนย์เราจะใช้ศูนย์ซ้ำอีกไม่ได้นะครับเพราะมันใช้ W เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ซ้ำกันได้เพราะ X กับ Y อันนี้ผมจะเป็นสิบแล้วกัน นะครับตัวนี้คือศูนย์ถึง F ก็คือสิบหกอันนี้เริ่ม ต่อไปก็จะเริ่มจากหนึ่งศูนย์ถึงหนึ่ง F นะครับ อ่ากดเช็คดูครับ มี error ไหมไม่มีนะครับ ก็ ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราเซตอ่าตัวนี้เรา map address เสร็จแล้วนะครับ เราไปเรามาเซตตัวโมดูล safety นะครับโมดูล safety ตัวนี้เราเปิดใช้นะครับ ตัวนี้ เราเปิดใช้เราใช้เราต้องเปิดใช้นะครับ มาที่เลือกให้มันเป็น use นะครับ use แล้วก็มาที่เอ่อครับ setting ครับตรงนี้เลือกเป็น local network แล้วก็เลือกครับเรามีกี่ตัวเรา add เข้าไปนะตัวนี้ไม่มีตัวเดียวนะไปเข้าไปกำหนด x กับ y S A นะครับเป็น safety นะครับ เวลาเราเขียนใน ladder เราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ ผมก็เริ่มที่หนึ่งร้อยเลยก็ได้ C F Y นะครับ นี่ครับก็คือตัวนี้เวลาเราใช้เราต้องใช้ใน ladder นะครับ ใน safety ก็จะเป็น S A slash X นะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ Y ก็จะเป็น S A slash Y หนึ่งร้อยตามนี้นะครับ ตัวนี้จะเอาไปใช้ใน ladder นะครับ อ่าแล้วก็โอเคไป อ่าเช็คก่อน อ่าไม่มี error ครับโอเคไป อ่าเสร็จแล้วก็ apply นะครับ apply คราวนี้นะครับ อ่าเราเซตหมดแล้วนะครับ คราวนี้เรามันจะมาทำการ ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เรามา build ก่อนนิดหนึ่งนะครับ มาที่ convert แล้วก็ rebuild โปรแกรมนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะต้องมา add ตัวโมดูลนะครับ ตัวโมดูลตรงนี้เราจะมา add label ให้มันก่อนนะครับ ถ้าไม่ add label มันจะ alarm นะครับ ตอนนี้เรามา add label ตรงนี้ที่โมดูลครับ add เข้ามานะครับ ของ C C Link นะครับ เรา add ของตัวนี้เข้ามาด้วยได้ครับ ของ ซี พี ยู add เข้ามาครับ ที่มาดูนะครับ ที่คลิกมาดูตรงนี้เรา add เข้าไป อ่านะครับ ถ้าเรา add เข้ามาแล้วก็จะมีอ่านะครับ ฟังก์ชันของมาให้ที่ตรงนี้นะครับ communication error อะไรพวกนี้เรามาเลือกเอาที่นี่ใช้ที่นี่ได้นะครับตรงนี้ นะครับ อ่านะตรงนี้แล้วก็ add เสร็จแล้วเข้ามาที่มา build อีกทีหนึ่งครับ rebuild all นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ save นะครับ เราก็ดาวน์โหลดครับออนไลน์ดาวน์โหลดผมดาวน์โหลดเป็น ผ่าน ยู เอส บี นะครับเนี่ย โอเค ออนไลน์แล้วก็ดาวน์โหลด เลือกพารามิเตอร์โปรแกรม execute อืม เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็โค้ดไปครับ อ่า พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วผมก็ reset PLC นะครับ แล้วก็เปิด run นะครับดู ถ้าเซตถูกนะครับไฟ D-Link มันจะติดนะครับ ไฟ D-Link ตรงนี้จะติดนะครับ อ่า ตอนนี้ถ้าผมนี่ผมเซตถูกแล้วไฟ D-Link จะติด นี่นะครับ ก็คือไฟฝั่งเพียวฝั่งตัว safety คำว่า D-Link D-Link ตัวนี้คือจะเป็น CC Link Data Link นะครับ เป็น CC Link เอ่อ IE Field นะครับ ลิงก์ได้มันจะติดตัวนี้นะครับ ถ้ามันลิงก์ไม่ได้มันจะไม่ติดนะครับตัวนี้ ฝั่ง ซี พี ยู ก็เหมือนกัน ฝั่ง ซี พี ยู ตรงนี้ก็จะติดนะครับ ที่ เอ่อนี่ครับ D-Link ฝั่ง ซี พี ยู นะครับนี้ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งหายไปมันจะขึ้น error ตรงนี้นะครับ สีแดงๆครับตรงนี้ อันนี้มันติดแล้วนะครับ คราวนี้เหลือแต่ safety นะครับเนี่ย safety ไฟตรง safety ตรงนี้จะต้องติดนะครับ จะต้องติดนะครับ มันถึงจะใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมจะต่อก็คือผมจะต่อ ที ศูนย์ นะครับ ที ศูนย์ X ศูนย์ นะครับ ก็คือสำหรับ emergency นะครับ ต่อเข้าเป็น double นะครับเป็น double coil นะครับเนี่ย double contact นะครับ double coil ที ศูนย์ X ศูนย์ ที หนึ่ง X หนึ่ง นะครับตรงนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับเราก็ เซต CC Link นะครับ config มันเรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม config เรียบร้อยนะครับตัวนี้ คราวนี้ผมโหลดลงไปแล้ว คราวนี้เราจะสามารถ detect now ได้นะครับ detect now ก็คือมันจะเจอกับตัวที่ต่ออยู่นะ ตัวต่อไปที่ผมต่ออยู่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมจะลอง detect now ดู เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะมาแล้วนะครับ มันก็จะตั้ง station ตามที่เราเซตไว้นะครับว่า station ไหนนะครับ ตัวนี้เป็น station สอง เซตไว้เป็น station สองครับมันก็จะมาอัตโนมัตินะครับตัวนี้ station สองแล้วก็ R X R Y แล้วก็กำหนดได้นะครับนี้ ตัวนี้ผมกำหนดให้เป็น เป็นศูนย์ก็ได้นะศูนย์ถึง อันนี้ input กับ output นะ in สิบหก out สิบหก สิบหกก็จะเป็นเซตให้ตรงตามนี้นะครับ อันนี้สิบหก point นะครับ อันนี้ก็จะเป็น F ก็ได้ศูนย์ถึง F output ก็จะเป็นสิบหก F ตัวนี้ก็จะต้องเป็น สิบหกก็เป็นสามสิบสองครับ ก็เป็น ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่ง F นะครับตัวนี้ output ตัวนี้ก็คือ อ่าอีกสิบหกนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง F นะครับ อันนี้ก็คือศูนย์ถึง F ก็คือสิบหกครับ แล้วก็ R X R Y ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์เหมือนกันก็ได้ ศูนย์ถึงหนึ่ง F ก็สิบหกกับสิบหกเป็นสามสิบสองครับหนึ่ง F แล้วก็ close with ตัวนี้ไปนะครับ close with reflecting setting นะครับ นี่นะครับ ก็จะจำให้นะครับนี่ โอเคนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะมาทำ map I O เหมือนเดิมนะครับ refresh setting นะครับ x r y นะครับ เอาเพิ่มมาใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามาเริ่มที่ศูนย์ ใหม่ก็ศูนย์นะครับถึง หนึ่ง F นะครับ คือสามสิบสอง point ศูนย์ถึงหนึ่ง F ศูนย์ถึงหนึ่ง F ศูนย์ถึงหนึ่ง F อ่า x จะให้เป็น x อะไรนะครับ y อะไร แล้วก็ w อะไรนะครับ อ่า w นี้ก็ x y ตรงนี้เราเริ่มหรือให้เป็น x อะไรครับสมมติเราให้เป็น x ศูนย์นะครับ ก็เริ่มที่ศูนย์ก็ได้นะครับ x ศูนย์ แล้วก็ y เออเดี๋ยวเอา เอามันกระโดดไปหน่อยแล้วกัน x ห้าสิบแล้วกัน อ๋อ ก็เป็นห้าสิบอ่าตัวนี้ ก็เป็นถึงอ่าหก F นะครับ ตัวนี้ผมก็ y ก็จะ y ห้าสิบด้วย อ่าแล้วก็ R W ตัวนี้ สามสิบสองนะครับ ตัวนี้ผมถึงใช้สิบแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นยี่สิบ ในข้างบนผมสิบแล้วนะครับ ถึงสิบแล้ว ยี่สิบ แล้วก็ถึง สาม F ต่อไปก็จะเป็น สี่สิบ ถึง สี่ F นะครับไปถึง ห้า F สามสิบสอง กดเช็คดูครับ มี error ไหมไม่มีครับ คราวนี้ input ที่เราจะใช้ก็คือ input ถ้าเป็น x ก็จะเป็น x ห้าสิบนะครับ ถ้าเป็น y ก็จะเป็น y ห้าสิบนะครับ ตามนี้นะครับ apply ดู แล้วก็ close ไป แล้วก็ ออนไลน์ครับ แล้วก็ write ไป ใส่รหัสครับ อ่าผมมันจะมาดูอ่า อันนี้ ladder นิดนึงมาดูว่า input ถูกหรือเปล่านะครับ มา order แล้วก็ batch ดีไว้ผมดู x ห้าศูนย์ x ห้าศูนย์ผมต่อกับปุ่มกดอยู่นะครับ x ห้าศูนย์ต่อปุ่มกดปุ่มแรกครับ นี่ครับอ่าตัวนี้มันเป็น x ห้าสิบสองครับอันนี้ x ห้าสิบเอ็ดอันนี้ x ห้าสิบนี่ครับกดเข้ามานะครับอันนี้คือเรา เซตตามที่ x y นะครับ ส่วน y ก็จะเป็น y y ห้าศูนย์ On ตรงนี้นะครับ เราไปคลิกหนึ่ง อ่า Y ห้าสิบติดนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็น call I O ร่วมกัน หนึ่งศูนย์ ตัวนี้ต้องเป็น Y หกศูนย์นะครับตัวนี้ อ่า มันจะเริ่มที่ Y หกศูนย์เพราะมัน I O ร่วมกันนะครับเนี่ย มันจะไม่ใช่ห้าศูนย์จะเป็นหกศูนย์นะครับ หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ติดแล้ว หลอดไฟติดแล้ว นะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ เซต CC Link IE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปเราก็จะมาทำการนะครับเซต ตัว safety นะครับ ก็คือ เซตให้ไฟ safety มันติดนะครับ เราจะต่อ immer เข้า เอ็กซ์ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เป็น double contact นะครับ ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ